สำราญ
เออ นวดให้ยาย อารมณ์ดีวันนี้ขึ้น
ไม่กัดตี
เต นวด แต่เล็บเขายาว <laughs> ต้องตัดเล็บอ่ะนวดให้ยาย
อืม
โอ้ entertain ลูกค้าให้แม่ โอ้ยายไปดึงหน้ามา โอ้ มานวดตอนสุดท้าย อ่ะ นวดไปนวดไป แม่ค่อยไปเอาเครื่องมานี่ให้ยาย โอ้ย ติ๊กตอกเป็นคนน่ารักนะ ติ๊กตอกนวด ติ๊กตอกนวด เออเก่งนะ เก่งนะ ลูกชายอาแม่ทำงานเป็นนะ โอ้ยป้าสำราญผมนวดให้นะ ขอทิปด้วย อืม ยาย ยายทำไม พี่เขาชอบตีหนูแท้ พี่ก้อนเมฆพี่สายรุ้งตีแต่หนู เออ ดูอะไรสิ มีรถอะไรมาจันเมทำไมนะเอามานวดนวดดีกว่านวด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 โอ้นวดนานเว้ย นวดนาน นวดไปนวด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  นั่งเล่นกับแม่แล้ว อารมณ์ดีแม่บอกรักขึ้นมานวดให้ป้าเลยโอ้คนเก่ง นี่นะชื่อติ๊กตอก แมวที่คุณหมอเอาฝากมาให้เลี้ยง คุณหมอทำหมันฉีดวัคซีนหมดแล้ว ติ๊กตอกจะฉีดวัคซีนปีหน้า ติ๊กตอกก็จะเจอแต่พี่ตี ยายอย่าบอกพี่อย่าตีติ๊กตอกนะ ติ๊กตอกเจ็บ เมื่อกี้พี่เจนดี้ก็เห็นตามตาว่าพวกนั้นตีติ๊กตอก อืม ติ๊กตอกนวด entertain ลูกค้าแม่โอ้ยแม่จะเอาเครื่องออกแล้วนะ ทำไมแม่ขึ้นมานวดตั้งแต่แม่อบแรกๆหืม อันเดี๋ยวแม่แม่แม่อบให้ป้าจนกว่าติ๊กตอกจะไอ้นี่เสร็จก่อนดีกว่านะ แม่อบให้ป้าเพิ่มดีกว่าอ่ะให้ให้หลานนวด หลานกำลังนวด หลานกำลังขยันป้า อ่ะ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 ดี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  ดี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 อ่ะนวด นวดดีดีอ่ะ ได้นวดขานวดเนี่ยอ่ะนวดตรงนี้อ่ะนวดตรงนี้อ่ะนวดนวดให้ยายอ่ะนวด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  อืม อืมนวดไป มาดูติ๊กตอกกำลังจะนวดให้ยาย อ่ะอ่ะที่สิ นวดจริงไหม เอา แม่ได้เพิ่มเวลาให้ป้าแล้วทำไมเลิกนวดล่ะ หืม พอละ โอ้ลูกแม่เก่งจังเลย ลูกกระจิกกระตอกติดต่องานได้นะนี่ ลูกกระจิกกระตอกก็ชอบนวดให้คนอื่น ลูกกระจิกกระตอกเขาเก่งเขา entertain ลูกค้าให้แม่ ผมชื่อติ๊กตอกครับ ผมน่ารักไหมครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยผมแม่แม่เป็นอาจารย์จากลายมือเศรษฐีนะครับ อยู่บุรีรัมย์ครับ รักทุกคนครับ